โอ้โหซอง้
โอ my god ทำไมต้องเป็นด้านนี้อีกแล้วเนี่ยทรมานนะรู้ไหม
อืมอืม
เข้ามาแล้วเฟิร์ส
เฮียกดผิดลืมไปว่าไม่ได้เอาของมา
ทำไมกระตุกวะ
กระตุกดิมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหไอ้หย่อยทำไมต้องเป็นกูคนแรกเลยวะ ไม่ใช่นี่ว่าพวกมึงก็แหละตาล
เฮ้ย
เฟิร์สคานมาที่ไม้เฟิร์สคานมาที่ไม้
โอ้โห ไม้ไหนวะ
ไว ด้านล่างเหรอ
ไม่หายแล้วทำไมมันเห็นกูว่า
อย่าไม่อยากจะบอกว่าห้องนั้นคือห้องตันนะ
มันเห็นไอ้โอมเดินออกไป ห้องแบบโคตรที่อ่ะ
ชาร์จ
เบอร์ถาม
ขึ้น ขึ้นขึ้นจะบังกูสิ
เฟิร์สมองขวาที่มันชนไปรุ่นเฮ้ย โดดเรียกโชว์ครับน้องๆ
โอ้โหฮิวกันเร็วเร็วจังวะ
นักนวดสถานเป็น
สายเนียนต้องเรียกพี่
อ๋อ ไออ๋อ อู้ อุ้ย เฟิร์สเอ้ยมัวแต่มอง
ว้าวว้าว เล่นอยู่นะเล่นอยู่นะปั่นไฟให้เสร็จนะ
จัดให้
ยังเล่นอยู่นะยังเล่นอยู่นะปั่นไฟให้เสร็จนะวนอยู่เรื่อยๆเลยนะ
45%
โอ้ยจะวนเรื่อยๆเลยเหรอ ขับไม้แล้วแหละ
55% โอ้โห ดูติดตามชีวิต
เฮ้ยของตีของตกตีของตก
มึง ทำไมเมื่อกี้มันตีกูแล้วของไม่ตกวะ อ๋อมันใช้เลื่อย เมื่อกี้มันใช้ skill
ต้องเร็วกว่านี้เฟิร์สเร็วกว่านี้
จัดให้
ขอเพื่อนเราทรมาน ไม้หมด map แล้วมั้ง
ยังเพิ่งเลยแค่เดียววันนี้ โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
มึงจะ discredit เพื่อนไม่ได้
เพื่อน disconnect เพื่อน
ปักหลุด
ทำไมท่านไม่ปั่นไฟเพื่อนวิ่งไล่แก้โทเทมอยู่คนเดียวเลย
หมายที่สองไปแล้ว เอ้าไม่มีไม้ไอ้เหี้ยโล่งเกิน
ไปใช้
ไม่มีไม้แล้วว่าเติ้งไม้ก็อยู่ตรงนั้นเดินหน้าผมไม่ใช่เหรอ
ของโลก
ไม้มีนี่ว่า
คนละทาง
ไม่
แล้วแต่
เท่าไหร่
แล้วแต่ชีวิตแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ไอ้เหี้ยแต่ไฟฉายกูตกอ่ะฮัลโหลทุกคน
ไปหาเอาเลยเพื่อน
ไปหาเลยกลัวทุกอย่างบนโลกไว้ที่นั่นหมด
จะทิ้งทุกอย่างไว้หมดแล้วอ่ะ
โอมกูเห็นมึงโอมกูเห็นมึง
เออกูปั่นไฟอยู่กูปั่นไฟสนุกมาก
ไหน ว่าไฟฉายกูอ่ะ โอ้ลบไปครึ่งหลอดแน่ไม่มีใครเลยนะ ไม่อยู่หน่อย
หายไปครึ่งนึงเลย มาตรงที่เครื่องระเบิดเลยเตอร์
แล้วกูจะเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะแบบ
เออลืมไป มึงไม่ใช่ฆาตกร
เครื่องข้างบนเราต้องเปิดประตูให้หมดทุกบานเลยไม่งั้นเราจะจูบมันได้
ไม่งั้นจูบไม่ได้
ถ้าเกิดเราปั่นห้องน้ำเราเท่ากับตาลเลยนะเนี่ย
เออ
อยู่นะประตู
แต่เราก็ต้องไปปั่นมันอยู่ดี
ปิด
ว่าเดี๋ยวกูไปหาเพื่อนดีกว่า
โอเค
จะ
ตะตุงตวง ปิกาจู เออเฟิร์สซองมันไม่บอลหรอกคุณเช่น
โอเคไล่กู
กูก็ไม่อยากจะโม้นะซองขนาดนั้นมันไม่บอลหรอกไกลไปกิโลเลย เออเอา
เออ
วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากฆาตกรตามไม่ทันอ้าวเหี้ยใครสวนกูไปน่ะ
ไม่รู้
ไอโอมไปไหนละอยู่ไหน อยู่เลยอยู่เลย
อย่ากดชิปสิเดี๋ยวมีแทงเลย เดี๋ยวควักแทงหลังแทงเลยนะ
เออเพื่อน
ไปเถอะ
รอได้ดีว่ะ
ไปก่อน
รอได้ดีดีดี
กูคูดไฟฉายเขียวกูตก
หิวตาหิวตาหิวตา
โมย
คือจะพูดอะไรให้นะ คือจะพูดอะไรให้นะว่า กูฟิตตี
ไอจะขยี้ยูให้แรก
ไอ้ผ้ากันเปื้อนเหลืองมึงดูมึงเท่มากเลยวะ
ไม่ว่ากูก็พอตัวนะกูไม่ยกเลยมาถึงทุกวันนี้แล้ว
เฮ้ยแปลว่าคุณเล่นนานมากเลยเนี่ยกับตัวเนี้ย
มาดิ
มันอ้าว
โดดเปล่าโดดมาตามมาตามมาตามมา
เออมยูก่อน
ไปฉายตกแล้วโลก
อีกสักเครื่องอีกเครื่อง เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำ
อุ้ย
จบแล้ว
ไม่ไฟฉายอ่ะ
แล้วพี่หันหลังเลย
มีคนไปเอาไฟฉายกูมาใช้แล้ว
ขอย เดี๋ยวได้ใช้แล้วแทงหลังเนี่ย หมดรถถามเหรอ
โอเคเพื่อน ไม่มี
โอเคแล้วมันไม่สนใจ เดี๋ยวมันยังไง
เนี่ยกูชอบฆาตกรอย่างเงี้ย ฆาตกรในอุดมคติกูเลย
โอ้ยตก ไอ้เฟิร์สไปไหนวะ
คือกูอยู่ในห้องเดียวกับมึงเงี้ย
โอ้ยไปใช่เฟิร์สโต๊ก
อยู่ห้อง
อ้าว เออ where are you
หอเดิมอ่ะกูอยู่หอเดิมเลย
โอเคโอ้โหตรงกลาง เติ้งตรงนั้นจะดีจริงๆเหรอ
เฮ้ยหลบ
โอ้เติ้ง
กูจุก
ไอ้เติ้ง
กูแค่ลงแค่นั้นกูแค่สวนกระแสฆาตกรสวนกระแสสันละ
พื้นที่นี้ของผมคนเดียวพอพื้นที่นี้ของผมคนเดียวพอ
เนี่ยกูต้องนั่งแล้วแจ้
เติ้งกูเห็นมึง
แล้วมึงเห็นกูแล้วมึงอยู่ไหน
นี่ไงตามมึงอยู่มึงวิ่งไปรอกูอะ
ไอ้เฮียแทงหลังกูไม่ได้ใช้ได้เกมไหน ช่างมันละกัน รู้สึกมันอยู่บนหัวเราเลย
ทำไมเสียงมันมันจังวะ
มันดิ ตาเป็นเงา
ขอไปพังโทเทมมัน
ปั่นเครื่องล่างก็ได้นะเครื่องล่างน่าจะเหลือ
โอเคไอห้องติดตายอะนะ
ใช่ใช่ใช่ห้องโดดอ่ะ ออกไม่ไหว
เดี๋ยวไป
ที่ไหนวะ
ไอเติ้งกูเฮ้ย สัตว์วิ่งกันเยอะแยะตกใจหมด
กูก็ฆ่าตะกอนแต้มเป็นตันละนิดนึง โทเทม
โอ้มันนึง 10%
ขอบคุณนะเฟิร์สต้องเอาไปฉายที่ให้มาเนี่ยมันแรงใช้ได้เลยสว่างจะชัด
ใช่กูเติมถ่านตากบเข้าไปให้เว้ย
ทำดีมากเลย กูชอบไฟฉายมาก
หนึ่งสองสาม โอ้
กูแอดตากบกับ
โอ้โดนทุกอันหน้าพังทุกอันโอ้ไฟฉายหมด
ตา
โอ้ my god
เฮ้ย
พังไม้ บู
เอาไอ้เหี้ย
เอากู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 
เอาเติ้งกลับมา
โอเคโอเค
มันรู้มันควรจะสู้กับใครก่อน
สี่ 45% 45%
กลับไปแล้วกลับไปแล้วตอนนี้ก็เข้าแล้ว กูหาใช่ไหม นี้สินะ
หัวร้อนมากเกี่ยวกาด กูลงห้องน้ำนะกูลงห้องน้ำนะ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว6
ห้องน้ำตรงไหนวะ
ทีม6 ทีมชั้นล่างอะไม่โดนหรอมา
อ๋อ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวพี่กูขอหาที่จุกมัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้มีแต่ทางตันเพื่อน
เสร็จแล้ว อืม
เติ้งมึงไปอีกประตูนึงเออมึงไปตรงนู้นประตู
โดนทุกอันนะทุกเม็ดอะใช้ไม้โคตรฟุ่มเฟือยในเกมอะ <laughs> เปิดให้เสร็จนะกูไม่ไหวแล้วกูทรมาน ทันแบบว่ากูวิ่งขึ้นไปทันแบบว่าทันเลย
กูหาทางขึ้นอยู่เพื่อน
เปิดกันได้ยังแน่
กำลังเปิดประตูอยู่
เอ้ยกูเจอหลุมแล้วนะกูเจอหลุมแล้วนะ
เปิดอย่างเพื่อนเปิดวิ่งไป
เปิดเลยป่ะ
ติดที่อะไรวะ
เก่าๆแล้ว เปิดแล้ว ไอ้ที่ผี
อ้าวประตูบานไหนวะ
ไม่
แห้งเหรอเพื่อน
เปิดบานนู้นก็มีบานนี้ก็มี
เฮ้ยเพื่อนตาล
กูเองพยาบาล
ช่วยเติ้ง ไปช่วยเติ้ง
บอกทีนึง
วิ่งโอ้โหโคตรไกลเลยเพื่อน
ไอโอมไอโอมทีเดียวไอโอมทีเดียวทีเดียวไอโอม
อยู่ไหน
กูบังอยู่
อยู่ไหน
วิ่งไป
รู้ไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เห็นก็เสร็จกูดิ ไม่เห็นก็เสร็จกูสิ
เฟิร์สเก็บไปฉายก่อนเสียดายไปฉายเขียว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เติ้งไอโอวิ่ง
มึงเอาวิ่งไป โอ้
ไอเติ้งไอเติ้งเติ้งไอเหี้ยนั่นใครวะผมมัน
โคตรเฟล ลมไม้พี่จังว่าหันผิดทาง ไม่นะโรบิน
กำลังเป็นดิว
จำไว้เพื่อนจำไว้ยายไม่เห็นจำไว้
เนียนเนียนระดับเด็กโทมัสหมายเลข14
โอเคเพื่อนทางนี้เลยตามกัปตันมาไอ้นุ่ม
ระดับเด็กโทมัสหมายเลข14แล้ว
ตามกัปตันมา
ไอ้น้องพวกพี่กระดูกคนละเบอร์
โอเคเพื่อนกูนี่มันกระดูกหน้าจริง
พี่
พุ่งไม้พุ่งไม้วิว
พี่อะไซส์ XL ไอ้น้อง ไอ้ฮิวฮิวฮิว
ต้องออกเลย
moonwalk <laughs> moonwalk ออกประตู
โคตร toxic เลยวะ
โหแต้ม30,000